นี้วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ รุ่งทิวาสีมัดย้อมนะคะเพจรุ่งทิวาสีมัดย้อมเราก็จะมาย้อมผ้านะย้อมผ้าด้วยสีของของอาจารย์รุ่งเองนั่นแหละ นะอันนี้เป็นผ้าอะไรล่ะเป็นผ้าออร์แกนซ่าเป็นผ้าซับใน นะคะว่าสีของรุ่งทิวาเนี่ย มันจะย้อมติดไหมนะคะก็คือมันจะมัดย้อมติดไหมเราลองมาดูก่อนนะคะ วันนี้เราจะย้อมสองสีก็คือสีดำกับสีเหลืองค่ะอันนี้ผ้าออร์แกนซ่า ผ้าออร์แกนซ่าเนี่ยลักษณะเป็นผ้าใยโพลีเอสเตอร์ เพราะฉะนั้น ถามว่าย้อมสีติดไหมอ๋อติดแน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นนะคะประเภทของสี reactive เนี่ยรับรองว่าไม่ติด อ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะอันนี้คือผ้านะคะก่อนที่จะทำมัดย้อมเนี่ยเราจะต้องเอา เอาน้ำนะคะอันนี้น้ำขัน ขันสงกรานต์ค่ะเอาไม่ไม่ไม่ต้องจุ่มนะแต่ว่า เอามาพรมให้มันชื้นมา เราลองมาพรมดูกันค่ะ นะคะพรม พรมให้ผ้ามันชื้นหมาดเพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อให้ เวลาหยอดสีแล้วเนี่ย สีจะซึมลงไปในผ้าเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำช่วยผ้าจะดูดสีไปหมดเลยนะคะสีมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ อ่ะอันนี้ก็ ย้อมอีก สวัสดีนะคะคุณครูดารณี เพื่อนเก่าเพื่อนเดิมเพื่อนท่าอิฐ <laughs> มาเลยมาเลยเพื่อนเก่าเพื่อนเดิมเพื่อนท่าอิฐค่ะ อ่าน้องสมุทธาจาก จากเอ่อไม่ใช่หัวหินสิใช่หัวหินก็คือชะอำชะอำจำได้ อ่ะพอได้แล้วนะคะพอได้แล้ว เราก็เอามามัด มามัดค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าตัวอย่างนะคะ มามัดมามัดมัดธรรมดานี่แหละมัดขยุ่มขยุ่ม ง่ายๆ หนังยางค่ะ อันนี้เราจะแค่ทดลองสีนะคะ เขาบอกว่า ถ้าอยากมีตังต้องเอาหน้าออกกล้อง ถ้าอยากมีตังต้องเอาหน้าออกกล้อง รุ่งทิวาก็อยากมีตังค่ะ ต้องเอาหน้าออกกล้องจะออกทุกวันเลย เงินจะได้เข้ารัวๆพอได้แล้วนะคะได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาตะแกรง ตะแกรงค่ะเอาตะแกรงเอาเอาตะกร้า เอาตะกร้า อาจจะเป็นตะกร้าแบบ เป็นซี่ๆทะลุ แต่อันนี้ใช้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเอาตะแกรงมาวาง ตะแกรงมาวางเพื่ออะไรล่ะก็เพื่อให้ ให้ สีเนี่ย มันหยดลงไป เราจะใช้อันนี้คือสีเหลืองนะคะ คืนนี้เราจะทดลองสีเหลือง บีบลงไปเลยค่ะง่ายๆสีrungtiwaนี่ง่ายสุดละ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาผสมน้ำอีกไม่ต้องไปเคลือบ น้ำยากันตก แล้วก็แบง มัดนะคะ เราทดลองสีค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่า ผ้าเนี่ยมันเปียกน้ำมันจะซึมสี เรากำลังจะทดลองว่า สีของของrungtiwaเนี่ยใช้กับผ้าใยโพลีเอสเตอร์แล้วมันจะไม่ตก อันนี้คือแค่นี้ นะคะแค่นี้ เราก็ เราลองดูซิว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยมีสีไหม ใช้ตะแกรงอีกตัวหนึ่งนะคะ ประกบแล้วก็พลิก เห็นไหมคะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยสีมันจะไม่ซึม เราก็หยอดสีอีกครั้งหนึ่ง หยอดสีทับไป ค่ะ ตอนนี้ผ้าผืนนี้ก็จะมีหลายสีนะคะอย่างเช่นสีขาวสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีแดง นะ อันนี้ก็เป็นอันว่า หยอดเสร็จเรียบร้อยจะเอาไปไหนล่ะเอาไปผึ่งค่ะ ผึ่ง ผึ่งดาวผึ่งดวงจันทร์นะผึ่งไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกหนึ่งสี อีกหนึ่งผืนนะอีกหนึ่งผืน ที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้เอามาวาง ตอนนี้เราจะใช้สีอะไรล่ะเราจะใช้สีดำละ อันนี้คือสีดำ สีดำกี่สี หนึ่งสีสีเดียว เทคนิคในการทำมัดย้อมสีเดียวก็มีนะคะ เราจะทำมัดย้อมสีเดียวก็คือสีดำแต่เราจะต้องมีน้ำเปล่าด้วย เพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าถ้า ผ้าผืนนี้ ย้อมสีดำอย่างเดียวนะคะ เทสีดำไป แล้วไม่มีสีขาว สีดำมันจะซึมไปทั่วผ้าเลยมันจะไม่เกิดลักษณะของมัดย้อมนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีมีน้ำช่วย เพราะอะไรที่ต้องมีน้ำช่วยก็คือหนึ่ง เรามัดแบบ เรามัดไม่แน่น ถ้าไม่ต้องการให้ ให้ สีดำ เป็นสีดำทั้งผืนเราจะต้องมีน้ำเป็นตัวกันสีดำไม่ให้เข้าไปในผ้า ฮะอ้าวเราลองมาดูเลย นะเอาสีดำสีดำละ หยอดไปบีบไป อันนี้เรากำลังทดลองสีrungtiwaอยู่นะคะ หยอดไปบีบไปแล้วก็ใช้น้ำหยอดด้วย ใช้น้ำหยอดด้วย น้ำเป็นสีเขียว นะคะใช้น้ำหยอดด้วยค่ะกัน กันสีดำไม่ให้ไม่ให้เข้าไป ซึมเป็นสีเดียว นี่ใช้น้ำกัน เหมือนเอาน้ำนี่มาหล่อ พอได้แล้วทำยังไงต่อล่ะ พอได้แล้วแล้วก็เอาตะแกรงอีกด้านหนึ่งเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอีกอีกอันหนึ่ง เข้าไปแล้วก็เอาออก นะมือเราจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมาจับพลิก ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จหรือยังคะเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่า เดี๋ยวเราก็เอาไปผึ่งก่อน
หลังจากเมื่อคืนที่เราทำแล้วเราเอาผึ่งให้แห้ง แล้ววันนี้มีแดดดีมากเลย เราจะแกะดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตากแดดไว้